สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสู่ผู้สุขกันครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนแหครับ ดาบละไม้ครับ ตอนนี้พื้นที่โยนปุ่มครับพี่น้อง หาก้อนขี้ดินแล้วครับ
เดี๋ยวหาก่อนกินก่อน
เอาก้อนซ้ำไหนครับ เอาซ้ำไหนครับ สูตรมันครับ
มันบ่แม่นแหหนองมันสิไปโยน
มีสูตรมีสูตร
อืม
ฮะอธิบายหน่อยดิล่ะ
ปุ่มพอจะโยนไปปับ
อืม
ปลามันสิแล่นเข้ามา
ครับ
มันนึกว่าแต่เป็น
เหยื่อ
เหยื่อเป็นอันนี้มัน
อืม เอาฟังไว้เด้อครับ
อืม
ลูกหลานเอ้ย
สูตรของ
สูตรของผู้หมวด ผู้หมวดลำไม้ครับ นี่กับบรรยากาศครับกินปลาหน้าครับพี่น้อง ช่วงสงกรานต์ครับ สามสองหนึ่งไป ตามครับ รอเวลาสำเร็จครับผู้หมวดครับ
ประมาณสองสามนาที
สองสามนาที
เบิ่งมันก็ไฟ
เอา
เข้ามา
นะครับ
อ่า
ผู้ลางคนก็สิว่า โอ้ยภาษาโยน
เอ้ ย
ภาษาโยนลงในสระปลาขังไว้เฮ็ดจังได๋ก็สิได้ตัว เพิ่นว่าจังซั่นเด้ล่ะ
บ่จักสั่นครับหมอ
อืม เอาช่วงนี้ก็ห่างแหถาครับ
อืม
วางให้มันแตกได้ยังให้กองมันยก
อืมกลายเป็นผู้กองเอาเนาะแตกแน่นอนครับเสี้ยนแหของแท้ครับ
เออ
นั่นนั่นนั่นเห็นบอลบอลมาไกลอ่ะ
เข้ามา
อู้
ไม่ร้ายบ่เลยนี่เอา
กับพ่อมีอยู่
ไม่มันก็เป็นขอนเป็นอย่างเงี้ย
เวลาเลยครับเลือกเวลาบ่
ปลดแน่ปลดแน่ปลดให้แน่
ฮะ ทิ้งปุ่มนี้เลือกเวลาบ่ครับ
เออก็รอจังหวะจักหน่อย
บ่บ่ช่วงเวลานะมาโยนนะ
อ๋อถ้าโอ้ยถ้าแม่นยามเช้านี่พ่อใหญ่ว่าแม่นเอาหมดนั่นแหล้ว
อืมน่ะเห็นบ่
ปลานี่
ย่ำย่ำเศร้าๆ
อืมเงียบ
ครับอุ้ยหุ่นบ่อนใช่ล่ะ
เตรียมโดดได้บานนี่ครับ
อุ้ยหุ่นเอ้ยกลมไปเรียนบาทเป็นยังไงครับ
เบิ่งไผมันเบิ่งไผมัน
เอาเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งไพ่ซอยกันครับนี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องมาพบปะสังสรรค์กันครับช่วงเทศกาล
เฮาอันนี้เฮาเฮา
สงกรานต์
เฮาค่อยไล่เอาบ่นี่
ครับเอาวางแผนเลยครับ
อู้พุ่นพุ่นเบิ่งมันป่า
อุ้ย
พุ่นมันอยู่
แต่บ่ได้เทเขาไล่เอาเนาะ
อืม
อืมไล่ให้มันเข้า
อืม
อ่า
เข้าอุ้มมันหั่น
ครับบัตรแรกทดสอบซื้อๆ
บอลบอลเห็นเบิ่งอยู่
ให้มันตื่นให้มันตื่นเข้าฟัง
อืมมาเลยครับพี่น้องครับเบิ่งอยู่นี่มากินปลาน้ำกันนะครับ
ลงไปบ่บานนี่ ลงไปว่าบานนี่
อืม
พี่ช็อกเกอร์แล้วช็อกเกอร์
เอาแล้วครับโอ้ย
ว้า เดี๋ยว
โอ้ ไปแล้วครับ อู้โอ้โอ้ โอ้ยลำดาบโอ้ย เอาแล้วครับ กูใส่ลำดาบแล้วครับ ตอนนี้ ผู้หมวดกับเสครับ
น้ำเลิกอยู่ตัวเลย
ลงไปแล้วครับเสครับ
เข้าเด้อ
เสแฮม
น้ำเลิกอยู่น้ำเลิกอยู่
เอาตีนมันก่อน
ครับ
เน็กเผาแล้วครับทำการเน็กเผาแล้ว
ตามันเผา
<laughs> ผมไปลำดับ
มันเหม็นนั่นเลย
เอาครับใจเย็นครับใจเย็น
โอ้มีขอบมันเลยเด้นี่
พูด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 ไพ่กลุ่ม
โอ้ย
อุ้ยเอาคุณครับ
อืมตัวมันออกแล้วไงครับออกแฮนะ
<laughs> มันทังขึ้นเลยเนาะ
หัวขอบขวานพอไปเลยนี่
เอาเอาเถอะไปดูดูปลาเด้อ
เอาครับ รุ่นครับรุ่นต่อไปพี่น้องครับ
โอ้น้ำมันหลายเด้นี่ พันหนึ่งกับพ่อจ้างอยู่หรอก
แหก็เสียเอาไว้พัน
<laughs> กลุ่มการน้ำมันมั้
แต่มันคือพันหนึ่ง พันหนึ่งเนี่ยเขาบอกให้ติดต่อเลย
ให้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 น้ำมันหลาย
กับ มันก็ได้ม่วนนะนะก็ลงจับซอยกัน
ก็จัดแล้วเขานำหน่อยเขาก็จับตัว
ครับ
เดี๋ยวผมจ่ายเองดอกเงินพันหนึ่งเนี่ย
ช่วงนี้ก็มี แผนครับพี่น้องถ้าเกิดตึกแหมือนี้บ่ได้ครับ
นะครับ เขาไปคุยเดี๋ยวเสียให้
มืออื่นมีทีมงานเพิ่นรับจ้างสูบซาครับ
สิบสี่พุ่นแล้วเนาะไม่สูบเลย
เฮ้ย อุ้ย
เอ้ย สูบมือ เอ้เอามืออื่นที่ล่ะ
ปอด ไงบ่
ลุงยงสูบมืออื่นก็ได้
มืออื่นบอสตุ้ยก็จะไป
บอสไปกับแค่บ่เกินเที่ยงอะมา
บาดจะคล้องหน้าเขาว่าเลยล่ะบัด
เพิ่นก็ว่าให้สูบด้วยล่ะ
เขาคือว่าเขาท่านได้วานเลย
เฮ้ยเราต้น
นั่น
มันมันเลิกตีนแหพร้อม
มาบัก
เอาปลาขึ้นนี่ยกตีนแหพร้อมนะ
บักอะไร
เอาแล้วครับเสครับเสหมดแล้ว
ชนิดมุดลงไปสู้โล่งๆอยู่ดิ
อืม
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทษครับดีมาก
จับหักคอเลยจับหักคอเลย
เลิกกินแหพร้อมบ่
<laughs> ได้บ่เนาะ
ใจสิขาดนะ
ตักกูบ่ยอมปล่อยปลานะดึงขึ้นมานำ
เออ
<laughs> ฮะ
จะบอกที่ว่าเราก็ไป
อุ้ย ว่างละ เหี่ยวใบมอเลย ที่ไหลตกตกลงน้ำ
บ่หอน
เป็นจังไหนเนาะ
ว่ามัน ร้อนแฮได้พอดีนี่
เอาเลยกินเลย
จูบสิสาก็จูบตัวก็ว่า
เป็นยังไงครับ
เขาคือว่าเขาสิว่านเขาว่านหยังนั่น
ดัง ดังตึกโหลดเลย
เนาะมันบ่เกี่ยวกับ
เดี๋ยว
โอ้มานมานมานเอาละครับตัวเล็กแหกมันอ้าว
ว้า
<laughs> ว่าแล้
ว่าว่าไงซ้ำบาด
วขันโซ่ขันโซ่เป็นยังเสีย
บ่ได้กินแต่ไปก็สิบ่ได้กินเนาะ
โอ้ ย
ว่าน้ำมันลึก
มันนั่นสิบ่เกี่ยวจักกับว่านเขาหยังดอก
โอ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ในอยู่ในแห
อุ้ย ใจเย็นใจเย็น
โยโยโย
อยู่ในแหอยู่ในแห
เขาว่าเขาสิว่านเขาเขาว่า
ใจเย็น
โอ้ยวัน
โอ้ย
ย่ามดอยสิได้วัน
ไปเลยครับพลาดแล้วครับ
ไถยังบ่ทันได้ไถ
เอาละบอกผมแล้ว
ตาโลด
เอาละภาษาด้วย
อันนี้ครับมีแตะพีตะนองครับ
สามันจะคว้างหน้าเขามั่วไปจะคว้างหน้า
มาครับพี่น้องครับมาหลุดน้ำกันเมื่อกี้หลุดมือไปแล้วครับโอ้ยตัวแรกว่าสีแหกมันเนี่ย
อ๋อตานี่ถึงยามกินกินน้ำ
สะนี่ บ่ธรรมดาครับ แล้วจาก
เอาเลย
เขาจากหน้าครับมีคนมาซื้อครับเป็นหมื่นครับพี่น้อง นี่เขาปีนี้เขาก็สูบไปแล้วครับ นี่ก็มาตึกเล่นเล่นเล่นน้ำกันไปสิครับ
เฮ็ดไว้นั่นเฮ็ดไว้
มันก็มีปลา เก่าปลาแก่ครับเหลืออยู่ ก็พอได้เล่มครับ
ส่วนผู้เดียวได้
โหดมีธงชาติมาเชียร์อีก
หน้าหน้าเขาเลือกเขาออกมามันเสียเลย
อันนี้ครับมีกองเชียร์มาแล้วครับ
จำไม่ได้
โอ้
อันนี้พี่พี่พี่แป้หน้ามาเลยพี่เร็วเอาน้ำมาขวดนึงเนี่ย
โอ้ยคือบติด
น้องกินน้ำแม่
ใส่ละโต๊ะบางหันไหม
หลุดไปแล้ว
โมเมนต์โต๊ะเอาไม่ว่ามันขึ้นอยู่นี่
นี่นี่นี่แล้วโอ้ยมันมีแต่ใหม่
มันไม่ล้าง
อย่าอย่าไปเหยียบแหใส่ไม้เด้อ
ถือไว้
แต่หอยกับลายเอาใส่
หมอหมอเอลงไปเจ็บที่หรอ
ไม่หลายไม่หลาย
อย่าไปเหยียบแหลงใส่ไม้เด้อขาดเด้อ
เฮ้ย
เอา
เออเรียก
เป็ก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 บอล เป็ก
เอาปลาหาปลา เถือกเถือก
เอาให้เป็นบ่ เอาถือ
เอาหาหอยเลย
ฮะ นั่นถืออย่างนี้มันบัง เออมึงไม่นำเลย นั่นมือมันบังไหม <laughs> ไอ้
เอาเร็วเอาให้หมดก่อน
ยังไงแอร์ตักได้ ไอ้ตักทายเอาตัวไปมองหาหอย
ปลาลงไป
เอาตักถือเนี่ย
หาหอยหอม
หูกับหูเฮ็ดได้ล่ะ
อ้าวถือไว้
พูดปลาตัวนึงเต้นกับหูพูดพูดตัวนึงลงมาจ้ะ
อันนี้ เออซ้ำนั่นละซ้ำนั่นละ
แต่สูมันก็สิได้อยู่ดอก
ตัวมันบอกว่ามันนี่
โอ้ยบ่เหลือ
บกมือสูมือนี่บกมือ
หน้าออกบ่อตัวหน้าน้ำไหลปานนี้
เอามืออื่นมืออื่น
สูมืออื่นที่เขามาตั้งแต่เช้า
บอกเขาเลยเอา
อ้าวมือฉมังไปแล้วครับ มือฉมังเริ่มลงแล้วครับ
มันมันเอาบ่ได้ มันถึงใหม่ถึง ยางรถยนต์
ของแท้ลงไปแล้ว ของแท้ลงไปแล้ว
ขนมไปเหยียบนี่แง่ขาด
แค่นั้นแล้ว
มันไม่หลาย
เอาอีกเอาให้หมดให้หมดเสียดาย
มาลุยนี่แง่ขาด ไม่มัน
เอาน้ำมาน้ำไม่เอากินก้อนเขาเนี่ย เร็วบ่ได้มาเลยนี่
ไหนมันไหลเราบ่ได้เด้อ
แต่น้องพี่เมียก็ไม่พูดหรอก
ไหล
จะมาหอยนี่
เอาน้ำเร็ว
พี่ไปเอาน้ำนะพี่
เก็บหอยไปกินกับส้มตำได้อยู่
เอาเอาปกวันนี้ให้นี่ปกปกวันนี้แล้วก็ไล่มา
อ๋อเมาเนาะ
เออ
จูนเก้าเลย
เออได้ได้
บ่ได้เลยแบบ
ไล่เอาให้สิได้ไม่หวาน
ไม่หลาย
เอาพวกเลย ไอ้หมดละ
ไปทางไหนอีกแล้ว
โอ้ยมีแตะใหม่เลิกเสลียวแนวนี่
เลิกบ่ได้กินดอกเขามีใหม่เสื้อนี่
ไม่หลาย
เสื้อ
ไม่หลาย
แหบ่จมมันบ่ได้ได้มันดอก แหบ่จมบ่ได้
ปลานี่ขี้ต้มหลายเลยเอา
นี่แต่พ่อมันอยู่นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันโต๊ะพ่องามๆ
เกี่ยวมาที่ละ
ตรงกันหลายหลาย
รุ่นสามโตโลนั่นแหละ
เออแมน
สองโตหาโตสองโล
โอ้ยโอ้ยนี่จะสิไม่เหยียบแงขาไปเลย
เอาขึ้น
เอาคืนเอาคืนมันพ่ออยู่พ่ออยู่
พ่อ
รอดก็
หลายๆ
บ่ได้ดอก
ตม
มันแหบ่ลงกี่ตมลงน้ำลงดินก็แล่นได้เนาะ
บาทต่อก็หน้าปังก็หน้ามันมาอยู่นี่
เฮ้ยจะกินแล้วนะ
บดเจ๊มันก็ต้องมีป่าแล้ว
กินน้ำหน่อย
เออเดี๋ยวเอา
เหยียบ
ข้าวก่อน
เหยียบอยู่หันน่ะบ่จน
เอาให้หมดเลย
โอ้ย
เหลืออีกสองคำ
เอาขึ้นได้
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
ว่ามาบอก
ไอ้นี่เด้อเอา เอาตีนมันได้ไปดึงดังมัน
พ่อละอาตักกด